ไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลึกไป ถึงแดนถิ่นใด
ใครอ่ะ อ๋อ น้องเอื้อม
กะอยู่แล้วล่ะค่ะว่าพี่ต้องจำไม่ได้
<laughs>
ไปหรือยังล่ะคะ
อ๋อ เอาจ้ะ
แล้วนี่ตกลงวันนี้เราจะไปไหนกันดีคะ
เราไปที่เนินเขาลูกนี้กันดีกว่า เห็นไหม ไป ช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดินไปเถอะค่ะแถวนี้เอื้อมเดินจนชินแล้วล่ะค่ะ
โอเค แถวนี้มันชันหน่อยนะครับ
ค่ะ
โอ๊ย เป็นไรป่ะครับ
ไปเอื้อมเลยค่ะ ไม่เป็นอะไรแล้ว
ครับ
ผมยาวเกะกะตัดซะให้สิ้นเรื่อง
อย่านะเอื้อม
แล้วพี่มาห้ามเอื้อมทำไมล่ะคะ
ก็ ผมเอื้อมอ่ะ สวยจะตาย ตัดทิ้งทำไมล่ะจ๊ะ
ก็ตัดซะให้สั้นจะได้เป็นน้องชายพี่แล้วก็ตามพี่ไปเที่ยวป่าไงคะใครจะได้ไม่ว่าได้
สักวันหนึ่ง พี่อยากให้เอื้อมเป็นน้องของพี่
น้องสาวเหรอคะ
ไม่ใช่น้องสาวแต่เป็นน้อง
ว่า นี่เอื้อมยังไม่ได้เป็นน้องของพี่เหรอคะโหเอ้ยหลงดีใจนึกว่าเป็นตั้งนานแล้วสิอีก
พี่ยังเป็นพี่ที่ดีของเอื้อมไม่ได้หรอก เพราะพี่ไม่มีอนาคต
แต่สำหรับเอื้อม ปัจจุบันคืออนาคตที่งดงามนะคะ
เอื้อม แต่พี่มีคำสัญญา จากอดีต ที่มันผูกพันมาถึงอนาคต ชีวิตของพี่ มันขึ้นอยู่กับคนคนหนึ่ง
คนที่เขาสร้างรอยแผลไว้ให้พี่น่ะเหรอคะ
ใช่จ้ะเอื้อม เอื้อม พี่ผิดเอง
มันไม่มีใครผิดหรอกค่ะ
ขอเวลาพี่หน่อยนะเอื้อม ขอเวลาให้พี่รู้แน่ชัดว่าคำสัญญานั้น เป็นสัญญาลวง และพี่จะให้คำตอบเอื้อม
ค่ะ เอื้อมจะรอ นานแค่ไหนก็รอได้
อีกไม่นานหรอกเอื้อม ไม่นาน
คำสัญญา คำสัญญาอะไรกัน หนู
ขยันจริงนะลูกเพิ่งกลับมาไม่ใช่เหรอ
ค่ะแต่ว่าอีกนิดเดียวมันก็จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ
ว่าแต่ว่าวันนี้ ลูกพาสายัณไปถึงไหน
ก็ไปดูไร่ใบยานะคะแล้วก็หาทำเลเหมาะๆเพราะว่าจะทำโรงบ่มนะคะ
อ๋อไอ้ที่ว่าใช้วิธีการบ่มแบบใหม่ใช่ไหม
ค่ะคุณพ่อแล้วก็ถ้าสำเร็จนะคะจะต้องดีแน่ๆเลย
อ๋อ เดี๋ยวนี้ลูกกลายเป็นคนของไร่สายัณไปแล้วสิท่า
แหมคุณพ่อคะลูกแค่ให้คำปรึกษาเท่านั้นนะคะ
เปล่าพ่อนะชักสังหรณ์ใจนะเพราะเกรงว่าสักวันหนึ่งไร่วนาวันของพ่อเนี่ย คงจะต้องสูญเสียลูกไปกับไร่โน้นซะจริงๆก็ไม่รู้
แหมถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะคุณพ่อล่ะค่ะจะได้ทราบเป็นคนแรก
คุณหนูเล็ก
เป็นยังไงบ้างผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายเจ้าค่ะคุณหมอกำลังตัดสายสะดือเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
ไม่ดีจังเลย
นี่ต้องขอบใจหมอมโนของเธอมากเลยนะอุตส่าห์มาทำคลอดให้อ่ะ
ไม่ต้องมาพูดถึงคุณหมอของฉันหรอกจ้ะไปพูดถึงคุณสายัณห์ของเธอดีกว่า
คุณสายัณห์ของฉันที่ไหนล่ะ
ใครๆก็บอกเหมียวก็บอกตาช่ำก็บอกแม่อิ่มก็บอกมีเธอคนเดียวเท่านั้นแหละที่ปากแข็ง นี่เอื้อม มาพูดกันเรื่องจริงๆเลยนะ เขาสารภาพรักกับเธอหรือยัง
อย่าเพิ่งรู้เลยนะไว้ถึงตอนนั้นนะฉันจะบอก
จนป่านี้ยังมีลับลมคมในกันอยู่อีก
ขอบคุณนะครับคุณเอื้อมพร
เรียกเอื้อมเฉยๆก็ได้ค่ะคุณสายัณห์
ผมก็อยากให้คุณเอื้อม เลิกเรียกผมว่าคุณเหมือนกัน
แล้วจะให้เรียกอะไรล่ะคะ เรียกพี่ดีไหมคะ
ก็ดีครับเอื้อม ก็ดีเหมือนกันครับน้องเอื้อม
สุดปลายขอบฟ้าแสนไกล
มันผ่านไปนานแล้ว แต่มันเจ็บ เหมือนกับว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน
ทำไมถึงต้องปล่อยให้อดีตมาทำร้ายเราล่ะคะ ที่อยู่ที่นี่ อยู่ตรงนี้ อยู่กับปัจจุบัน มันก็มีความสุขดีแล้วไม่ใช่เหรอคะ
จ้ะเอื้อม พี่ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เอื้อมเตือนสติพี่
รักใคร ทำเช่นไร เธอยังมันรักใน คนเก่า ด้วยเธอมี รักแท้ แค่เพียงเปิดใจ ให้เรา รักต้องอับเฉา เกิดใหม่ให้รักเรา คู่กัน
นิด
เอื้อมเองล่ะค่ะ พี่คิดว่าเอื้อมเป็นใครเหรอคะ
ช่างมันเถอะเอื้อม มันจบสิ้นแล้ว พอกันสักที กับการรอคอย
พี่รอคอยใครเหรอคะ
เขาไม่มาแล้วล่ะเอื้อม
พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนดีคะ
มีหมูป่ามากินพืชในไร่อะนะ พี่ว่าจะไปล่ามันพรุ่งนี้
ปล่อยมันไปเถอะค่ะ เอื้อไม่อยากให้พี่ฆ่าอะไรอีก
แต่พี่ฆ่ามันน่ะ เพื่อมาเป็นอาหารแจกจ่ายชาวบ้านนะ ไม่ได้ฆ่ามันเพราะความสนุกสนาน เพราะว่าพี่ เคยถูกฆ่ามาแล้ว เจ็บเจียนตาย แต่เอื้อม ก็มารักษาพี่จนหาย
มีรัก ดังเจ้านกโผ บิน
พี่อยากให้เอื้อมเป็นปัจจุบัน แล้วก็อนาคตของพี่
ค่ะ
เอื้อมจะรักษาแผลใจของพี่ให้หายหมดได้ไหม
เอื้อมคงจะรักษาให้มันหมดไปไม่ได้ แต่เอื้อมก็จะไม่ริษยาความทรงจำที่ดีของพี่
เอื้อม
เอื้อมมีอะไรจะคืนพี่ด้วยค่ะ
อะไรนะจ๊ะ
นี่ค่ะ เอื้อมเก็บมันไว้ตอนที่พี่ไม่สบาย แต่ว่า เอื้อมยังไม่ได้คืนให้
มันไม่สำคัญแล้วล่ะเอื้อม
เก็บไว้เถอะค่ะ อย่างน้อยก็จะได้จดจำในสิ่งที่ดีงาม อย่าไปจำในสิ่งที่มีความทุกข์มาให้สิคะ
ถ้าเอื้อมใช้พี่เก็บ พี่ก็จะเก็บไว้
อย่าทำเพื่อเอื้อมเลยค่ะ ทำตามใจพี่เองดีกว่า พี่ดูนั่นสิคะ พระอาทิตย์อัสดง สายัณห์กำลังจะกลายเป็นสนธยาแล้ว